สวัสดีครับทุกคนวันนี้ลุงอยู่ที่มักชูนะครับผมเราอยู่ห้องไฮ g ล l ์ม uh, ี n ูม o นอนสมุกที่แง่เรีนนะครับผมนอนสมุก i n g แ r e a รีเราจะมาเล่นไรซิ่งแล้วเราใส่ไป500นะกดแม็กซ์ไว้สักสองทีได้ไหมโอ้ o หมาเลย two more and here's the shaker oh. วันนี้มังกรจะวันนออสั mm ่นให้ลุงเลยเล้ย We need t a shaker guys ยังไง Stuff e e Okay, eighty coins. Okay, queen. Here's a shaker. One more. Hmm. So many queens tonight. จะลองตกสิบเหรียญดูนะไปเรื่อยนะถือว่ามันจะแจกใหม่นะครับผมอยากจะเพิ่มเป็ดมากแต่ว่าเงินจะหายเร็วมากนะครทุกคน Come on set my life one more Again. Come on, give me the shaker, please. Again. Stop chasing. Nice portal <laughs> Seventeen fifty. Seventeen. Ah, 17 fifty. Two more. No way. Right here. Oh my God. Teaser. Teaser. Come on. Back to ten. คนวันนี้สงสัยอ่ะจะไม่ใช่วันของเราเนาะ <One more. S 1> วันโม่ตรงนู้นนะครับแต้มังกรเลยปะเห็นไหมฮะดู ก o r me. One ก o r e เครื่องนี้สุดยอดแห่งความยั่วนะครับผมเราไม่รู้จะเล่นเบ็ดไหนแล้วนะครับ ยอดนะครับ500ไม่ได้โบนัสสักอันแค่อันเดลัสสปิก็ได้สปินโอเคคอม n อนฟร์สสปินเฟร์สโบนัส โอเมคล้วสินทุกคนโอเคทุกคน500ร้อยเหรียญไม่แจกเลย <S <S โบกนักซักอันนะครับไม่เป็นไรเนาะ เราควยมาเล่นใหม่นะครับวันนี้ลุงลาไปแลครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายโอเคทุกคนลุงตัดสินใจไปกดเพิ่มมาอีกเนาะอใส่ไปอีกสักห้ารอยแล้วกันเนะดูว่ามันจะได้ไหมนะครับทําไมเมื่อกี้มันไม่ได้วะเราอยากให้มันกรสันให้เรามากนะได้อยห Nice. Time to check. Check for me, please. Twenty two. Twenty seven. คิดสิ่งคิดคิดยั่วอย่างเดียวนะครับผม ใส่แบบพันหนึ่งนะครับทุกคนยังไม่เห็นโบนัสเลยที่รวมไปกดเงินมาของใส่มีคนมานั่งเล่นต่อนะครับ แสกไข่รรวะข้างๆก็ไม่ได้นะครับผมข้างเขาก็เล่นเขาก็ไม่ได้ตัวนัสนะ feel like no one get the bonus on oh this no one get the bonus oh my god not even one แสดงว่ามีคนตอนที่เราไปกดเงินมีคนเขามีคนได้โบนสัสไปแล้วเนี่ยนะเพราะว่าเหรียญเหรียญลดปริมาณลงก้องเหรียญลดปริมาณลงลนะทุกคนถ้าไม่ได้ก็ไม่ตามแล้วเนาะพอละไม่ตามละจบ่าว,วเราช่างเดี๋ยวเราไปเล่นเกมอื่นดีกว่าทุกคนลุงยามาเล่นเครื่องนี้แทนเนาะ เครื่องนี้สูงสุดที่20เหรียญน,นะครับผมเราเล่นที่20เหรียญ mm. ถ้าเราเสียเราจะเสียพันสี่นะครับน ตั้งเลยนะครับผม Connected. Oh my god. Can't believe this. It. No, it's a bat. Oh my god, waste your time, waste my time. Okay. Not waste my time. Now retrieve it. See you later, guys. And 15 more soon. โอ้รคเกอร์เวอร์เี่รทคอร์ให้ริเกอรให้ลงสิบาทนะเนี่ยออนดอยมาก600โอเค I'll see you next time. Sacing, dude. Stop Stop oh. Not good. Not good. Not good. เจ็ดเหมีอดกันเี่นเี็ดมาเลยโอ้4 0 0โอ้ได้ได้ว่นเวทเจ็ดแล้วกคแอ้4 0 0เลยเพิ่ง17เรียญ

ทก็ได้เสียงเกมดังมาดูแลาวเอ็นดัง แจกลุง200แจกคนนี้5,000ันว้าได้ได้อีกส0 0พันเ0พันแล้วนะคะรับเขาได้17เ็ดหรียญน,นะ,ะสได้ไปเจ็0ันแล้วอะ่ะ,ะเ,เกิดอะไรล e v วอะ โอเคถึงสปริงเลฟเราจะขึ้น เเเส,สลูกแคชเอาทำทุกอย่างหมดแล้วนะครับผมแคชเอาไปแล้ว17เหรียญ17เหรียญเขากับ17เหรียญเราไม่เท่ากัน,น,กน17เหรียญเขากับ17เหรียญเราไม่เท่ากันที่มาขอตกลงมาตอ้ละ มันยั่วอย่างเดียวมันไม่แดดแล้วจบให้หมดแล้วก็พอแล้วเนะโอคลาส,สโอเคทุกคนไม่แจกวันนี้ลุงลาไปแล้ครับเสียเไ็นพันสี่นะครับผม่อยมาตามกันใหม่เนาะดูคนข้างนะเข้าไปกันเก็อบพันกว่าแล้ววันนี้ลุงลาไปแล้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย